สวัสดีครับเพื่อนๆท่านนี้กำลังเป็นเนื้อขาฟังเล่าคนขึ้มาพอดที่ปีเสาวสวยพี่โค้ขาวหนาตึงๆเสีย <c oughs> สาวสวยมาแล้วสาวสวยมาแล้วนางเอกนางเอกประจำช่องนางเอกมาแล้วประจำช่อง นางได้ได้กิโมอ้ยหามาเองหามาเองตะเจกดมาเองเองค่ะมละ3 4นางเอกหน้าตาสวยผิวขาวขาวขาวจั๊วหน้าบ่เหี่ยวเลยยิ้มแย้มแมใสหน้าคือบ่เหี่ยวเจ้นาจะคืบ่เหี่ยวเหี่ยวบ่เหี่ยวแต่หน้า ได,<ล>ด้กิรลได้กินนู่นมาน้ำปลาคูม,มกมีปลาคมกมี่สมภักเสียนกะมี่กีแล้วก็มี่้ออมุนจุยอยู่ผมจจีูจจีออเออเมาเพลเรขายทะเลขายเน้นจับอยนึงจจีเลยนะครับหนกินหนกิโจับลอยเดียวเลยเดียวกินหนกินกิน จะถามตัวแม่ลอยนึงแล้วล่ามาลอยนึ่งลอยหนึ่งแล้วลอยหนึงแล้วจะถามตมันอยลอโต้ลาชส่วนเสรขายไหมคคุดจนเมียกน่แม่จนเมียกน่แม่จนเมียกนาะส่วนเสดีขายอันนี้มีอะไรย่นเขียดเขียดไงแม่าเอาไ้แม่เอาไงเอาเนี้อเอาเนี่อ นั่แม่เข่ข่ถุงเดียวครับถุงเดียวครับสุดท้ายครับพึ่งขึ้นมาหนึ่งฟึ่งขึ้นมาจากฟังโขงเลยเนี่ยไม่ไม่ด้ตัวเดียวสั่ไในถุงเดียวสั่ได้ถุงเดียวเลยนางเอกประจำช่องได้ตนมาแม่สายเกือบหาโมงเราเจ้าแม่สายเป็นไงใช่มาสายใช่ ผมมีของขายอ๋อถาเพิ่งทานเฮ็ดอยู่แล้วบรอกเกเลยมาก,ก่อนเล่นโยโย่โัวแข็งแรงแข็งแรงพี่น้กอกไม่ไหม,มสดมมสดไม่ไหมสดสดไม่ไหมสดสด ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เขามาติดตามมาชมเ้ยขอฝากแนว้อฝาโตนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเ้ยขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับจุ๊บ